สวัสดีค่ะ วางเห็ดหลินจือไว้ขอบหน้าต่างของโรงแรมนะคะ มาพักโรงแรม สะพานข้างหลังนั้นคือสะพานควีนบอโรค่ะ หลินจือไปเก็บมาเมื่อ เมื่อวันก่อน ดอกใหญ่หั่นไม่ลง หั่นไม่ลงจริงๆค่ะ ดอกนี้สวยมาก สวยมาก ใช้วิว อ้าว ยังซูมอยู่ ใช้วิวของสะพาน สะพานควีนบอโร ไม่ได้ด้วย ดอกนั้นตั้งไม่ได้ เพราะว่าขาเห็ดเอียงตั้งไม่ได้ นี่ค่ะ นะ นี่ โอ้ ดอกนี้ทรงสวยมาก ทรงสวยจริงๆนะคะ มี โอ้โห หลายสิบดอกเลยค่ะ แต่ว่าดอกใหญ่ที่เอามาวางเนี่ย เลือกมาเท่านี้ ดอกนี้ก็ทรงสวย นี่ ดูที่ดอก ดอกเล็กเนี่ยค่ะ เนี่ย นี่มันจะเป็นสองดอกติดกัน ดอกเล็กเนี่ยทรงสวยจัง เสียงแอร์ เนี่ยค่ะ มันเป็นเครื่องแอร์ มันดัง คนมองขึ้นมาคงตกใจว่า เอ๊ะ อะไรวางอยู่ที่หน้าต่าง เนี่ยค่ะ ดอกเนี่ย เนี่ย สวยจัง มันหั่น หั่นไม่ลงจริงนะคะ ดอกนั้น เนี่ยดอกเนี้ยทรงสวยมาก แล้วแก่เต็มที่แล้วค่ะ แก่เต็มที่ทุกดอกเลย ดอกเนี้ย นี่ ดอกนี้ก็ทรงแปลก ทรงแปลกมาก เวลาตัดเห็ดหลินจือมาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกแปลกๆค่ะ ความรู้สึกบอกไม่ถูกอะส่วนที่ตากอยู่ก็มี เดี๋ยวกัน <laughs> มันต้องผ่านมาแบบนี้ค่ะ ผ่านเก้าอี้ด้วย นี่ค่ะที่หั่นตาก กับใต้ดอกผึ่ง เพราะว่าใต้ดอกค่ะมันจะชื้น ผึ่ง ไว้หั่นเป็นชิ้นๆ ไว้หั่นอบ หลายดอกนะคะ ดอกเนี้ยขาสวย เนี่ย นี่กลับด้านค่ะ ไหนลองดูสิ เนี่ยขาเห็ดนะหอมหอมนะ ดูสีของขาเห็ดสิคะ เนี่ย สีสวย เนี่ย ไหนดูดอกนี้สิ อ๋อ ดอกนี้ ดอกนี้ผุ ตั้งแต่เป็นดอกอ่อนๆค่ะ ตัวลิ้นหมากิน แล้วมันจะมีตัวลายๆ สีดำสลับส้ม นั่นก็เหมือนกันชอบอยู่กับเห็ดหลินจือ เวลาตัดหลินจือทีไรไม่สบายใจ เพราะว่ามันมี มันมีแมลงหลายชนิดอาศัยอยู่ โอ้ย เล็บดำเลยนะคะ เมื่อกี้ เพราะว่าทำความสะอาดไม่ได้ใส่ถุงมือ เล็บดำ ลักษณะดอกอย่างเงี้ยเหมือนหลินจือเหลือง หลินจือ นี่เป็นหลินจือแดงนะคะ หลินจือเหลืองเนี่ยจะคล้ายๆกัน แต่อันนั้นจะออกเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีเหลืองๆ เมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้ ก็นึกว่านั่นคือหลินจือแดง พอตอนหลังอ้าวมันไม่ใช่ ดอกนี้ก็เกิดติดอยู่ด้วยกัน สีสวยนะ เนี่ย สีสวยค่ะ สวยทุกดอก สวยคนละแบบ ไหนดูดอกนี้สิ ฮะ อุ้ยอุ้ย มันบางอยู่กับพื้นนะ อุ้ย อันนี้ล้าง ปัดไม่ได้ล้างน้ำ มันเป็นสปอร์ค่ะ สีน้ำตาล ถ้าล้างก็หลุดค่ะ ล้างได้ เนี่ยต้องผึ่งแบบเนี้ย นี่ดอกนี้เขาก็แก่เต็มที่แล้วนะ เนี่ยเห็นเล็กๆอย่างเงี้ย แก่เต็มที่แล้ว อุ้ยมีขาอยู่ข้างหลังด้วย ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ เมื่อกี้มันจะมีตัวแมลงออกมา เลยเหมือนกับทำบาปทำกรรม <laughs> เอาเคาะเคาะใส่ถุงแล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยป่า เอาไปไม่ต้องปล่อยป่าแล้วค่ะ ปล่อยตรงพงหญ้าที่กว้างๆหน่อย ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า เดี๋ยวให้ดู ตัดภาพไปนู้น ตัดภาพไป ตัดภาพไปที่ดอกเห็ด อึ๊บ นี่ นี่ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ